สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson นะครับ นี่คือ Epson โปรเจคเตอร์รุ่น EB-S03 นะครับสำหรับ Epson ตัวนี้นะครับ ความสว่าง 2,700 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio 10,000:1 นะครับ ในส่วนของความละเอียดนะครับก็ 800 คูณ 600 หรือว่า SVGA นะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่องต่อทางด้านหลังกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้มีช่องต่อเป็นสัญลักษณ์ของ Wi-Fi นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปหา Wi-Fi ของมันมาเสียบปล่อย Wi-Fi ได้นะครับ เห็นไหมครับสัญลักษณ์ Wi-Fi นะครับ USB Type A นะครับ เป็น Wi-Fi USB นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น USB Type B นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นสาย AV นะครับ เหลืองแดงขาวนะครับ สัญญาณภาพ สัญญาณเสียงนะครับ ระบบ2 Channel นะครับ ซ้ายขวาแดงขาวนั่นเอง ตรงนี้ก็เป็น S Video นะครับ ตรงนี้ก็เป็น VGA สำหรับต่อคอมพิวเตอร์แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ตัวนี้จะให้สัญญาณภาพอย่างเดียวนะครับ VGA ในส่วนของตรงนี้ก็คือช่องต่อ HDMI นะครับ HDMI ก็จะให้ทั้งสัญญาณภาพและเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ในช่องต่อ HDMI ให้ความคมชัดสูงสุดด้วยนะครับ ผมต่อด้วยช่องต่อ HDMI นะครับ ตอนนี้ต่อเข้ากับเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทำการฉายเข้ากำแพงเลยนะครับกำแพงก็ใหญ่ทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ฉายได้จอใหญ่มากนะครับ จนล้นนะครับ ล้นกำแพงซ้ายขวาแล้วก็ล้นขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบการเปิดเครื่องนะครับของ Epson EB-S03 นะครับ ความสว่าง 2,700 ลูเมน Contrast Ratio 10,000:1 ความละเอียด 800 คูณ 600 หรือว่า SVGA นะครับ เอาละครับ เห็นไหมครับ ดูโลโก้นะครับคุณผู้ชมครับ ดูโลโก้ ซึ่ง Epson เปิดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจอที่เปิดนะครับ ซึ่งล้นกำแพงบ้านนะครับ ฉายเข้ากับกำแพงบ้านนะครับคุณผู้ชมดูนะครับ เข้ากับกำแพงบ้านนะครับ ล้นจอเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมดูนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าจอหลักของเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบไฟล์ภาพยนตร์นะครับ ด้วยภาพยนตร์ที่เรื่องที่ผมเคยรีวิวบ่อยๆนะครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Fast 8นะครับ ดูครับล้นออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบด้วย Fast 8นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Fast 8นะครับ เหมือนที่ผมเคยได้ทดสอบนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ ฉายเข้ากำแพงนะครับกำแพงที่ฉายไปตรงนี้น่าจะประมาณสัก 10 เมตร หรือ 12 เมตรนะครับ ประมาณสัก 10 เมตรก็แล้วกันนะครับ ล้นจอนะครับ ดูครับล้นออกมาตรงสังกะสีเลยนะครับ ดูครับ ซึ่งผมไม่มีจอใหญ่ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เลยต้องรีวิวเข้ากำแพงแบบนี้นะครับ มาดูแสงกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ หลายๆท่านนะครับมาคอมเมนต์บอกว่าที่เห็นแสงมันแรงๆออกมาเพราะมีฝุ่นตรงนี้ไม่มีฝุ่นนะครับไม่มีเด็กเล่นนะครับเห็นไหมครับธรรมดานะครับแต่นั่นก็คือแสงแรงออกมานั่นเองนะครับแสงที่พุ่งออกมาของ Epson EB-S03 นะครับดูครับจวดทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ นี่ครับดูปล่อยแสงออกมาถึงจะ 2,700 ลูเมนนะครับแต่ contrast 10,000 ต่อ 1 นี่ถือว่าแรงนะครับแสงแรงนะครับคุณผู้ชมดูนะครับ ดูภาพนะครับ มาแล้วครับ ดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับดูภาพนะครับล้นจอเลยครับล้นออกมาฝั่งสังกะสีนะครับฝั่งนี้นะครับ นี่คือฉายเข้ากำแพงบ้านนะครับ คุณผู้ชมดูครับ ดูแสงนะครับนี่คือ Epson EB-S03 นะครับ 2,700 ลูเมนนะครับ ชั่วโมงหลอดนะครับใช้ไปแค่ประมาณสัก200 กว่าชั่วโมงนะครับดูแสงนะครับแสงแรงทีเดียวครับ ดูครับ ภาพแจ่มมากนะครับถึงแม้ว่าจะ 2,700 ลูเมนนะครับ ฉาย 8 เมตรหรือว่า 10 เมตรได้แน่นอนนะครับจอที่ผมฉายคุณผู้ชมก็ ดูเอานะครับดูเอาความชัดความสว่างนะครับ ตรงนี้คือฉายเข้ากำแพงบ้านนะครับประมาณสัก เดี๋ยวนะครับผมลอง1 เมตร2 เมตร3 เมตรน่าจะประมาณสัก8 เมตรก็แล้วกันนะครับ ผมไม่มีอะไรวัดนะครับแต่ผมดู คร่าวๆด้วยสายตานะครับ1 เมตร2 เมตร3 เมตรน่าจะ8 เมตรนะครับดูครับ นี่ครับ ฉายได้จอใหญ่มากนะครับตัวนี้ EB-S03 นะครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ Epson นะครับ EB-S03 ความสว่าง 2,700 ลูเมน contrast ratio 10,000 ต่อ 1 นะครับ ดูภาพครับคุณผู้ชมครับดูภาพครับแล้วก็มาดูแสงที่มาดูลำแสงที่ปล่อยออกมานะครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับจวดเลยครับ ถือว่าสุดยอดนะครับคุณผู้ชมดูลำแสงนะครับที่ปล่อยออกมาของ Epson ตัวนี้นะครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ Epson EB-S03 นะครับคุณผู้ชมครับ 2,700 ลูเมนครับดูครับดูลูเมนนะครับดูความคมชัดนะครับ ดูครับ 2,700 ลูเมนแต่ดูคุณผู้ชมดูนะครับ คุณผู้ชมดูภาพนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่ฉายเข้ากำแพงบ้านนะครับ ดูครับ ดูครับฉายเข้ากำแพงบ้านนะครับแล้วก็ดูแสงนะครับแสง 2,700 ลูเมนนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับของ Epson เขาละครับสภาพเครื่องนะครับก็ใหม่กิ๊บเลยแล้วก็มีช่องต่อ HDMI นะครับดูลำแสงนะครับที่ปล่อย พุ่งออกไปครับดูครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ฉายเข้ากำแพงบ้านนะครับคุณผู้ชมดูนะครับ ดูเข้ากำแพงบ้านล้นนะครับล้นจอบนล่างนะครับข้างล่างไม่ล้นแต่ข้างบนเนี่ยล้นขึ้นสูงโน่นเลยครับดูครับ นี่ครับ ล้นกำแพงบ้านเลยครับ ดูจอฉายได้จอใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมสำหรับ Epson EB-S03 ตัวนี้ครับ ดูนะครับสุดยอดมากครับคุณผู้ชม Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบนะครับกำลังรีวิว
Qué miedo.
โปรเจคเตอร์ Epson รุ่น EB-S03 นะครับคุณผู้ชมครับ
You want a car, get it the right way. Race for it.
สุดยอดมาก ครับ
You already own it, bro.
สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ
Not that car. Mine. Done.
ดูครับคุณผู้ชมดูเอาเองก็แล้วกันนะ ครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับตัวนี้
Do you know what he has under that hood? He knows it doesn't matter what's under the hood.
ดูครับคุณผู้ชมครับ
The only thing that matters is who's behind the wheel.
สุดยอดมากครับคุณผู้ ชมครับ
You think so? I know so.
ดูครับ
Race his car.
โอ้โหสุดยอดมาก ครับ
We ain't racing no quarter mile.
ฉายเข้ากำแพงได้สบายเลยครับสำหรับ Epson EB-S03 ตัวนี้ครับดูแสงนะครับ แสงตรงนี้นะครับจะมีฝุ่นหรือไม่มีฝุ่นหรืออะไรไงง่องก็แล้วแต่นะครับ แต่เป็นแสงที่ออกมาจากนี้นะครับ ไม่ใช่ฝุ่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ บางคนไม่รู้บอกว่ามีฝุ่นนะครับ ไม่ใช่นะครับ ถ้ามีฝุ่นนี่จะยิ่งยิ่งกว่านี้นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ฝุ่นนะครับ เป็นแสงออกมานะครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ ดูแสงครับ คุณผู้ชมครับ แสงที่ พุ่งออกมานะครับ ถึงแม้ว่าจะแค่ 2,700 ลูเมนนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับ Epson นะครับ หน่วยหนังกลางแปลงต่างๆนะครับ นิยมนำไปฉายเป็นหนังกลางแปลง หรือว่านิยมนำไปฉายเป็นภาพยนตร์กลางแปลงนะครับ ถ้าเป็นโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson นะครับ จะเป็น เขาเรียกว่ายี่ห้อยอดฮิตนะครับ หนังกลางแปลงทั่วประเทศไทยนะครับ ใช้ โปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson กันนะครับ ดูแสงนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห แสงสวยงามมากครับ ดูมันพุ่งออกมานะครับ สวยงามนะครับ แสงถือว่าสวยงามมากนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริง ๆ ครับตัวนี้ แสงสวยครับตัวนี้ แสงสวยงามนะครับ ดูไกลๆนี้ยิ่งสวยครับ แสงดูครับ ดูลำแสงนะครับที่ปล่อยพุ่งออกมาครับ สุดยอดมากครับ โอ้โห สุดยอดครับ นี่คือ Epson EB-S03 นะครับ 2,700 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ 2,700 ลูเมนนะครับ ฉายได้ประมาณนี่ตอนที่ผมทดลองนี้น่าจะประมาณ 8 เมตรหรือ 10 เมตรนะครับ ดู 1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตร 5 เมตร 6 เมตร 7 เมตร น่าจะ 8 เมตรนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ น่าจะประมาณสัก 8 เมตรนะครับคร่าวๆด้วยสายตานะครับ ฉายเข้ากำแพงบ้านครับดูครับดูภาพนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ขนาดเข้ากำแพงบ้านนะครับนี่ โอ้โห สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริง ๆ ครับตัวนี้ ดูลำแสง ดูลำแสงครับที่ปล่อยออกไปครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ ภาพยนตร์เรื่อง Fast 8นะครับ ตอนนี้ผมกำลัง ทดสอบอยู่นะครับ ฉายเข้ากำแพงบ้านนะครับคุณผู้ชมครับ ฉายด้วยโปรเจคเตอร์ Epson ครับเดี๋ยวดูลำแสงก็แล้วกันครับคุณผู้ชมครับ ดูแสงนะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ Epson EB-S03 นะครับ 2,700 ลูเมนนะครับตัวนี้ ถือว่า ภาพให้สัญญาณภาพ ไม่ธรรมดานะครับ มีช่องต่อ HDMI นะครับ ต่อจากเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ให้ภาพที่ คมชัดสุดยอดเลยครับตัวนี้สำหรับ Epson ตัวนี้นะครับ สุดยอดมากครับตัวนี้ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับคุณผู้ชมครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ